เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ID เกมรหัส Free Fire ราคาถูกเริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเท่านั้น รับซื้อ ID Free Fire รับไม่อั้นรับทุกแบบพร้อมจบนะฮะเพจซุปเปอร์ไก่ช็อปสาขา 2 รับฝาก ID ขายค่าฝากเพียง 20 บาทเท่านั้นนะฮะเพจจริงผู้ติดตาม 90,000 กว่าคนเพจจริงไม่โกงแน่นอน 100% มีกิจกรรมแจก ID ทุกสัปดาห์นะครับลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็เยอะนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเซิร์ฟเวอร์ beta ให้ทุกคนได้โหลดหรือว่าได้ลงทะเบียนกันทั่วถึงหรือว่าได้แน่นอน 100% แทบทุกคนเลยนะครับรอบนี้เหมือนแจกนะครับทุกคนเนาะนะครับก็พาเข้ามาดูแล้วก็พามาลงทะเบียนหรือว่าล็อกอินกันเลยนะครับผมเนาะก่อนอื่นที่เราจะไปดูนะครับเดี๋ยวพี่บอมพาดูกิจกรรมเล็กๆน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับก็มีตู้ diamond นะครับ ที่บอมสุ่มให้ดูแล้วแหละนะครับก็จะเป็นตู้นี้เลยนะครับก็จะมีชุดใหม่นะครับเข้ามาเนาะชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับจะมีเสื้อกางเกงนะครับรองเท้าแล้วก็หัวนะครับสามารถสุ่มได้ในราคา60เพชรแล้วก็600เพชรนะครับผมพี่บอมสุ่มไปละ24 lucky ไม่ออกเลยแล้วก็เป็นปืนเวก้าพอยต์นะครับตัวนี้บอมสุ่มไปละนะครับออกแล้วนะครับซึ่งออกง่ายมากนะครับ skin ปืนเนาะดีมากเลยนะครับ reload ไว1เนาะแล้วก็นี่ครับด้านไว1เนาะโคตรดีนะครับข้อดีของเขานะครับก็ประมาณนี้นะครับผม skin ตัวนี้ไม่มาบ่อยๆนะทุกคนนะครับก็สามารถสุ่มกันได้เนาะเป็นซองพกนะครับผมสามารถสุ่มได้นะครับนะฮะ reload ไวก็ดีเลยนะทุกคนเนาะส่วนตู้ตรงนี้นะครับ Evolution นะครับก็สุ่มไปละก็ยังไม่ออกเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับใครยังไม่ได้จองนะจองได้นะครับทุกคนเนาะก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับในราคา 1,000 เพชรนะครับส่วนตัวที่บอมไม่ได้จองรอบนี้นะครับก็ ชุดไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวซื้อเอานะครับ450 เพชรเนาะรอมาพรุ่งนี้นะครับผมมาทุกคนมากันเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟ beta นะหลายๆคนรออยู่นะครับเรื่องเซิร์ฟ beta เนาะนะครับมาก็เข้ามานะครับก็ให้เข้า Google เลยนะครับนี่ Google พิมพ์ไปเลยนะครับ Free Fire Advanced ตามเนี่ยนะครับทุกคนแล้วก็เข้าไปอันแรกเลยครับ แบบนี้เลย Free Fire นี่เห็นไหมนี่ครับก็คือเอาง่ายๆคือเขาให้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ ลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็เปิดวันที่7นะครับเดือน7ก็คือเดือนหน้าอีก7วันนั่นเองนะครับก็จะมีของใหม่เยอะแยะนะครับให้เราเล่นมีเพชรอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมก็จะใช้ Facebook Login ละกันนะครับง่ายๆเลยนี่ก็จะมีโค้ดมาเลยนะครับโค้ดนี้ผมขอคัดลอกไว้ก่อนนะครับ จะโหลดได้วันที่7/07/2022 เห็นไหมครับก็คือแค่สมัครก็ได้โค้ดมาเลยทุกคนเห็นไหมนะครับก็ไม่เชื่อก็ลองไปสมัครดูนะครับใครไม่ได้โค้ดเดี๋ยวพี่บอมจะเอามาแจกพี่บอมสมัครไปประมาณ10 ID นะครับก็มาแจกทุกคนเนาะก็นี่นะครับนี่คนที่โค้ดพี่บอมนะพี่บอมขอเซ็นเซอร์แล้วกันนะครับพี่บอมได้โค้ดละนะครับก็ไปก่อนโหลดได้วันที่7แค่นี้เองง่ายไหมทุกคนโคตรจะง่ายนะครับผมเดี๋ยวกลับไปให้คนดู return อีกรอบหนึ่งนะครับอันดับแรกเข้า Google นะครับแล้วก็พิมพ์เลย Free Fire Advanced Server แล้วก็ไปที่ Free Fire Advanced นะครับ เข้ามาก็จะเป็นหน้านี้เลยให้เราล็อกอินเลยนะครับโหลดได้วันที่ 707 นะครับผมง่ายๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมมาโหลดกันด้วยนะครับ หรือว่าอย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยง่ายไหม โคตรง่ายนะครับ รอบนี้ก็คือน่าจะปล่อยให้เล่นแบบง่ายๆนะครับผมเนาะจะมีอะไรที่เข้ามาใหม่ ที่แบบเราไม่เคยแบบเห็นอะไรประมาณนี้ครับ อย่างเช่น หลักๆเลยทุกคนอยากเล่นเพราะว่าจะไปใช้เพชรฟรีใช่ไหมหลักๆนะครับ ก็เอาไปใช้กันเพชรฟรีเนาะก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับเซิร์ฟเบต้าหลักๆนะครับวันนี้ก็มาสั้นๆ ได้ใจความสำหรับคนที่แบบว่ารอเซิร์ฟเบต้าอยู่หรือว่ารอดาวน์โหลดหรือว่าสอนอยู่เดี๋ยวถ้ามันโหลดได้วันที่ 7 เดี๋ยวมันจะมาอัปเดตคลิปให้อีกคลิปหนึ่งแล้วก็จะเป็นการแจกโค้ดอีกคลิปหนึ่งนะครับเรื่อยๆบอมมีทำเซิร์ฟเบต้าบ่อยอยู่แล้วทุกคนก็น่าจะรู้นะครับก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับอย่าลืมติดตาม YouTube TikTok แฟนเพจด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับน้องๆ